รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ปิดเทอมช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างขิงไปไหนมาบ้างคะ
ก็หลายที่อะค่ะ คุณจะเอาที่ไหนบ้างคะ
อ่าบ้านหนูอยู่จังหวัดไหน
อยู่บึงกาฬนะ
อ่าบึงกาฬมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ก็ริมแม่น้ำโขงอะไรเงี้ยปาร์ตี้โฟมเออพวกนี้แหละอาจารย์
จังหวัดไม่แน่ค่ะกันคืนค่ะไหนมาบ้างคะ
อ๋อไปเที่ยวแถวบ้านเหรอครับ
งั้นนักเรียนหาความสุขใส่ตัวเองแล้วก็ลืมอย่าอย่าลืมหาความรู้ใส่สมองใส่สมองนะ
โอ้ยครู
เราจะมาเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตแล้วก็ลำดับเลขาคณิตขออนุญาตค่ะ มีใครได้ มีใครได้เรียนมาก่อนหรือยังมีใครได้อ่านมาบ้างไหม อ่าถ้ายังไม่ได้เรียนก็เดี๋ยววันนี้ครูมาสอนนะลำดับเลขคณิตเนี่ยก็จะมีสูตรคือ an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d ซึ่ง an เนี่ยคือพจน์ทั่วไป a หนึ่งคือพจน์แรก n คือจำนวนพจน์ และ d ก็คือผลต่างร่วมนะ ลองทำแต่เป็นโจทย์ที่ไม่ยากหรอกก็ลองหาพจน์ที่สิบของลำดับเลขคณิตหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดจากโจทย์เนี่ยเรารู้อะไรบ้างคะมีใครตอบได้ไหม อ่ะ n หนึ่งก็คือหนึ่ง ตอบได้ด้วยใช่ n เนี่ยคือจำนวนพจน์เขาถามพจน์ที่เท่าไหร่คะ
อ่านักเรียนวันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปเรียนคาบต่อไปได้เลยค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
ครูจะไปไหนคะ
ครูจะไปหาความรู้เพิ่มเติมมาสอนนักเรียนค่ะ ครูจะไปไหนเนี่ย
หนูจะกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านดีๆนะ เดี๋ยวครูไปห้องสมุดก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
การบ้านข้อนี้ทำไม่ค่อยได้เลยต้องไปถามครู
เหงาจังเนี่ยอาทิตย์หน้าให้มันว่างก่อน
การไปเที่ยวไหนมา
สงกรานต์เหรอนอนอยู่บ้านค่ะแดดมันแรงไม่อยากออกไปไหนเลย
ใช่ไหม
เออ
กลัวดำละสิ สิ อ้วนขึ้นนะ
กินเยอะไงไม่ได้ทำอะไร
หรอ
อืม
เออแล้วเธอรู้หรือเปล่าพรุ่งนี้เรามีประชุมนะ
ก็ได้ยินมาบ้างนะอืม
อืม
เป็นไงอ่ะวันนี้ที่สอน
เหนื่อยมากเด็กดื้อมาก
อืม
พอดีฉันมีธุระด้วยไงฉันต้องไปธุระต่อสั่งงานนี่แบบไม่เคยจะรู้เรื่องกันเลยนะดาวแล้วมีเด็กอยู่คนนึงแก อื้อหือแบบแต่งตัวสกปรกอ่ะ สอนฉันสอนไปก็ทำหน้าไม่เข้าใจฉันนะเธอเข้าใจไหมฉันนี่แบบอืมอะไรเนี่ย
ตายแล้วเธอใกล้หนัง
แล้วเวลาอืม ก็ดูเหมือนจะมีเหาด้วยแหละแกผมมันฟูๆอ่ะ
โอ๊ย กลัว
กลัวสิ
เออ
นี่ก็โตแล้วนะไม่ใช่เด็กแล้วนะไม่ใช่เด็ก
ก็อยู่มัธยมแล้วนะก็ไม่รู้จักรักษาแล้วเนี่ย
ใช่ฉันนี่อืมเครียดมาก
เออ
แล้วต้องเจอตลอดอ่ะหลายปีอ่ะแล้วเด็กห้องแกเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีอ่ะก็ไม่ได้ดื้อไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ก็สะอาดดีเออ
ดีแล้ว เหรอ รอดตัวแล้วแก
อืมโชคดี
ไป อืม
ไปหาอะไรกินกันเถอะ
ไปไปไปค่ะเอากระเป๋าไว้นี่แหละเนาะโอเคนะ
เออไว้นี่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
โอเคโอเค Good morning student.
Good morning, teacher.
โอเค เธอทำไมไม่สนใจ เปิดหนังสือค่ะ หน้า ยี่สิบหก ค่ะ จำได้ไหมว่าครูสั่งการบ้านพวกเธอไว้
ไม่ค่ะ
ใครพูด
หนูค่ะ
ทำไมถึงทำแบบนี้ เอาหนังสือขึ้นมา
ไม่มีอะค่ะ
เอาสมุดขึ้นมา เปิดหน้า ยี่สิบหก
มา ค่ะ
ด่วน เปิดดูแบบฝึกข้อที่สาม เห็นไหม
ไหนเธอมาดูด้วยหน่อย
ทำเลยค่ะ ถ้าสงสัยดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมในหนังสือมันมีอะค่ะ ทำเลย ส่งครูท้ายคาบนะคะ ทำงานค่ะ
อ่าลอก ฉันไม่สอนที่ไหนเราก็ลอกสิ
อย่าเสียงดังค่ะนักเรียน นักเรียนคะ วันนี้ครูสั่งการบ้านแค่ข้อสามใหญ่ข้อเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณครูมานะ รอครูก่อนนะ เดี๋ยวท้ายคาบครูมา โอเคไหมคะ อย่าเสียงดังกันล่ะ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เออ พูดด้วยก็พูดด้วยสิ เออ ไม่รู้เรื่อง
อันนี้มันทำแบบไหนอะไม่เข้าใจเลยจ้ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สอนอะไรอ่ะทำไมไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย
ยูยี่
สอน
ทำให้เราลอกด้วยนะอาจารย์ไม่สอนอ่ะเออ
เราด้วยเราด้วยเราด้วย เออ เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อน
น้าทำข้อนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อาจารย์ไม่สอนแล้วจะจะทำได้ไงแล้ว ดีแล้วแหละที่ไม่สอนเลยขี้เกียจนั่นแหละ
นักเรียนคะ เมื่อกี้เรียนวิชาอะไรกันเอ่ย ภาษาอังกฤษใช่ไหมคุณครูเขาสอนเข้าใจหรือเปล่า ไม่ได้สอนใช่ไหมเดี๋ยวให้ครูสอนเนาะ อ่าหนูไม่เข้าใจตรงไหน
อาจารย์อาจารย์ไม่รู้เลย
สวัสดีค่ะ
ครูมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีครูทราบมาว่าความเป็นอยู่หนูลำบากใช่ไหมแล้วตอนนี้หนูอาศัยอยู่กับใครลูก
หนูอยู่กับยายสองคนค่ะพ่อแม่หนูเสียตั้งแต่หนูเด็กแล้ว
แล้วใครเป็นครูประจำชั้นหนูเขาให้ความช่วยเหลืออะไรหรือยังคะ
ครูธีรนันท์ค่ะครูเขายังไม่เคยไปเยี่ยมบ้านหนูเลยนะคะครูเขาแค่ให้เพื่อนที่เป็นประธานนะคะช่วยไปถ่ายรูปให้ แล้วก็ยังฝากบอกเพื่อนมาด้วยนะคะบอกว่าครูเขากลัวติดเชื้อโรคจากหนูจากที่บ้านหนู เข้าใจครูเขานะคะถ้าครูเขาจะคิดแบบนั้นถึงครอบครัวหนูจะจนยายหนูจะจนแต่พวกเราก็ไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยนะคะเราอยู่กันแบบมีก็กินไม่มีก็ไม่กิน ประหยัดได้เท่าที่จะประหยัดได้ค่ะแล้วก็ หนูก็จะตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่ยายของหนูจะได้ไม่ลำบาก
ไม่เป็นไรนะลูกครูอยู่ตรงนี้แล้วถ้าหนูมีอะไรให้ครูช่วยหนูบอกครูได้เลยนะครูพร้อมที่จะช่วยเหลือหนูเสมอ
เอาไผบ่ทันมาบาดนี้
ครูธีรนันท์จ้ะโตเอิญแล้วแล้วก็มา
เร็วๆเด้อ
จ้า
เอาพากันมาครบแล้วเนาะ เอาสิประชุมเรื่อง การให้ทุนเด็กน้อยได้อบาดนี้ว่าสิให้ทุนเด็กน้อยที่เรียนดีแต่ยากจน มีครูคนใดสินำเสนอบ่
ดิฉันค่ะผอ
ว่ามาดู
ดิฉันอยากเสนอนางสาวชลนีมะลิจันทร์มะลิจันทร์ดิฉันสงสารเด็กคนนี้มาก พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เธออยู่กับยายสองคนค่ะ และทุกวันเธอจะต้องเก็บขยะช่วยยายเก็บตังค่ะ ดิฉันเคยสอนเด็กคนนี้มา เด็กคนนี้มีความประพฤติดีค่ะ เธอเป็นคนเธอเป็นคนที่ตั้งใจเรียน ขยัน และมีผลการเรียนดีค่ะ ดิฉันเห็นว่าเด็กคนนี้ควรที่จะได้รับโอกาส ถ้าหากเราสนับสนุนเธอ อนาคตของเธอไปได้ไกลแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะผอ
ดิฉันก็เห็นด้วยกับครูณัฐกานต์เด้อค่ะว่านักเรียนคนนี้มีสิทธิ์ได้รับทุนเพราะว่าจากที่เคยสอนมาก็มีผลการเรียนที่ดีมีความขยันตั้งใจเรียนค่ะ
ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะท่านผอได้ยังไงคะเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้มีปัญหาที่จริงอะคะผอดิฉันไม่เห็นด้วยจริงๆค่ะ แม่นค่ะดิฉันค่ะดิฉันอ่าน และดิฉันนะคะคิดว่าเด็กคนนี้ จะต้องมีอะไรสักอย่างแต่เราก็ไม่รู้เนี่ยค่ะผอเราต้องไปสืบก่อนนี้ค่ะเราจะมาตัดสินใจให้เด็กคนนี้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะสู้เราเอาเงินนะคะไปติดแอร์ทำไว้ห้องทำงานเราไม่ดีกว่าหรอคะท่าน เด็กอะค่ะสมัยนี้มันก็ต้องหัดทำงานก็ต้องรู้ว่าเงินแต่ละบาทมันหายากแค่ไหนเด็กเด็กถูกแล้วค่ะท่าน ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ
คุณธีรนันท์ ผมเข้าใจได้ว่าคุณเนี่ยใหญ่มาแบบสำบายบ่เคยลำบาก มีพ่อแม่เฮ็ดให้ได้ทุกอย่าง แต่ว่าเด็กน้อยหมู่เนี่ย มันบ่มีไผแต่หลือโตน เราต้องคอยช่วยเหลือเขา การที่จะเป็นครู ที่ดีนั่นน่ะ มันบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าซื่อๆต้องเฮ็ดให้เด็กน้อยรัก แล้วเราก็ต้องรักเด็กน้อย การรักเด็กน้อยนี่ มันก็คือการที่มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรมอีหลีต่อเด็กน้อย บ่แม่นว่าสิสอนซื่อๆ แล้วอีกอย่างคุณรู้บ่ เด็กคนนี้น่ะ ข้อยเห็นเขา เก็บขยะที่โต๊ะครูอะซุมื้อเลย
เหรอคะ
อืม
ฉันขอโทษค่ะ
รู้ไปบาดนี้ ว่าการสิเฮ็ดความดีนั่นน่ะ มันบ่จำเป็นต้องให้เพิ่นรู้ดอก ก็คือการปิดทองหลังพระหั้นล่ะ คันปิดแต่ข้างหน้าพระอะ องค์พระสิสวยได้จั่งใด มันก็ต้องมีคนติดทองหลังพระ แม่นบ่
ฉันขอโทษค่ะ
เอ้า กะซั้นก็ประชุมส่ำนี้เด้อมื้อนี้ ส่ำนี้ล่ะ เอ้า เด้อ
นัฐการ เราอยากจะบอกเธออะเราขอโทษนะที่เราทำตัวไม่ดีเลยอะไม่เคยสอนเด็กนักเรียนให้ดีเลยอะเราอยากจะขอโทษเด็กนักเรียนด้วยอะเราไม่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรจ้าเราไม่ได้โกรธเธอเลยธีรนันท์อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าครูมืออาชีพเรามาทำให้เด็กของเราไปถึงฝั่งฝันกันเถอะนะ
จ้ะเราจะทำตัวให้ทำตัวให้เราจะทำให้มันดีกว่านี้เราสัญญา
เอ้านี่มีชื่อด้วยอ่ะ ดีใจอ่ะ ไม่เป็นไรนะลูกครูอยู่ตรงนี้แล้วถ้าหนูมีอะไรให้ครูช่วยหนูบอกครูได้เลยนะครูพร้อมที่จะช่วยเหลือหนูเสมอ
แก วันนี้ที่เราประชุมกันอ่ะฉันรู้สึกไม่ดีเลยว่ะรู้สึกผิดอ่ะมันไม่โอเคอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ลองโทรตามเด็กมาปรับความเข้าใจกันดู
เนาะงั้นฉันโทรเลยนะ
เออลองโทร
ฮัลโหลค่ะหนูใช่เป็นหัวหน้าห้องหรือเปล่าคะค่ะหนูหนูใช่ตามนางสาวชลนีมาริตามาริตา ค่ะแกโอเคอยู่ ก็คุณมีนะสงสารเขาอะ นั่งก่อนชลนี ครูก็อยากจะขอโทษเธอนะที่ครูเคยพูดไม่ดีอ่ะครูไม่ได้ครูไม่ได้ตั้งใจนะหนูรู้ไหมครูขอโทษต่อไปนี้ถ้าหนูมีอะไรให้ครูช่วยบอกครูสองคนได้เลยนะ แล้วตอนนี้ได้รับทุนหรือยัง ได้แล้วค่ะ อืมโอเคนะเดี๋ยวยังไงถ้าหนูมีอะไรให้อาจารย์ช่วยบอกได้เลยนะรู้ไหม ก็ขอโทษจริงๆนะโอเค
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสา สกา
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้การงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างความจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อนี้เป็นมื้อดีไหว้ครู ในฐานะที่เราเป็นครูนี่เราต้องรู้ว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายบ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องเทคโนโลยี การใช้ชีวิตต่างต่าง ฉะนั้นแล้วเราต้องก้าวให้ทันโลก ทันยุค ทันสมัย แฮ่งเราเป็นครูแล้วนี่ เราต้องมีความรู้ก่อนเขา รู้ก่อนเขา เพื่อที่สิเอาความรู้นั้นน่ะไปสอนเขาได้ มื้อนี้นะ ก็ขออวยพรให้นักเรียน มีความสุข ความเจริญ ขอให้เป็นเด็กน้อยที่ดีของพ่อแม่ ของครู ตลอดไป
ออกเดินไป ไปตามเส้นทาง ทางที่เดินคาดหวังเอาไว้ งานที่ทำไม่ต้องสบาย ถึงเหนื่อยกายจะยังวาดหวัง ถึงอยู่ไกลห่างความเจริญ จะมุ่งไปตามอุดมการณ์ทางที่เดินแม้มีขวากน้ำจะก้าวไปสู่เส้นทางฝัน